สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมครับหนูวังเวงครับวันนี้ผมมีเลขเด่น2ตัวล่างมาฝากกับเพื่อนๆครับเนื่องมาจากคลิปที่แล้วผมได้สูตรในการคิดคำนวณ2ตัวล่างมาซึ่งตามสูตรแล้วคิดได้เลข0เลข1แล้วก็เลข8ครับเพื่อนๆซึ่งก็มีเพื่อนๆ เข้ามาคอมเมนต์ว่า0กับ1ไม่น่ามาครับงวดวันที่1มิถุนาครับผมก็เลยไปฟันธงว่างวดนี้หลักหน่วย ของเลขท้าย2ตัวน่าจะเป็น8ครับและเผอิญครับเมื่อวานนี้ผมได้ไปทำบุญไปเจอหลวงพี่ออสครับ ท่านได้ให้เลขเด่นมาคือเลข78กับ28ครับเพื่อนๆเลยนำเลขเด็ดจากอาจารย์อ็อดมาฝากเพื่อนๆกันครับเลขเด่นที่ได้จากอาจารย์อ็อดนะครับ28กับ78ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนๆไว้ประกอบเพื่อตัดสินใจในการซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่1มิถุนายนนะครับก่อนจากกันครับผมบอกสม่ำเสมอเลยครับว่าการคิดคำนวณหรือเราได้เลขเด็ดมานั้นเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยอาจมีข้อผิดพลาดกันได้คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับไปแล้วเพื่อนๆสวัสดีครับ